ภาษาพาสนุก by ครูเก่ง
สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องประโยคนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนกันมาแล้ว นะตั้งแต่สมัย เป็นเด็กตั้งแต่ป.1 มาเลยนะครับ เราเคยเรียนมาแล้วเรื่องประโยค นะครับ เราก็จะเรียนต่อเนื่องกันมานะความรู้ของเราก็จะ คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็จะเพิ่มพูนขึ้นนะครับ ในเรื่องที่เรายังไม่รู้นะครับ พร้อมกันหรือยังครับนักเรียนเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ เรื่องของประโยค ประโยคนะครับ ความหมายของประโยค หรือนิยามคำศัพท์ของคำว่าประโยค เขาให้คำนิยามไว้ว่าก็คือกลุ่มคำนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกัน อย่างเป็นระเบียบ นะครับ โดยเรียบเรียงขึ้นเพื่อแสดงความคิดหรือเรื่องราวที่สมบูรณ์ นะโดยที่เนื้อความนั้น จะครบบริบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร นะครับ อาจจะมีอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ นี่คือประโยค นะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของประโยค นะครับ ส่วนประกอบของประโยค ประโยคก็ประกอบไปด้วย ภาคประธานกับภาคแสดง ภาคประธานคืออะไร นะภาคประธานก็คือส่วนของผู้แสดง กริยาอาการต่างๆนะครับในประโยค ภาคแสดงก็คือส่วนของการแสดงกริยาอาการต่างๆนะโดยจะต้องมีคำ กริยาและอาจมีกรรมเป็นภาคขยายก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ นะเพื่อแสดงรายละเอียดของประโยคให้ได้ความสมบูรณ์ นะครับ เรามาดูนะครับ ภาคประธานก็หมายถึง ผู้ที่แสดงอาการในประโยคนั้น แสดงการกระทำในประโยคนั้นเรียกว่าประธาน อาจจะมีบทขยายก็ได้ บทขยายก็เป็นประธานเหมือนกันนะ บทขยายประธานนะครับ อย่างนี้ ภาคแสดงก็มีอยู่2ส่วนนะก็มีกริยา กริยาที่หมายถึงก็คือส่วนของ ท่าทางหรือส่วนของอากัปกิริยาการแสดงการกระทำต่างๆ เรียกว่ากริยา อาจจะมีบทขยายกริยาด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็มีกรรม กรรมก็คือ ผลของการกระทำ นะผลของกริยาทำกับใครอย่างเงี้ยกริยาทำกับใครสิ่งใดก็สิ่งนั้นก็เป็นกรรมของประโยค นะครับ อาจจะมีบทขยายกรรมก็ได้หรือไม่มีก็ได้ นะครับ เพื่อให้เกิดใจความที่สมบูรณ์ นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ชนิดของประโยค ในระดับชั้นป.5 นั้นประโยคเราจะแบ่งออกเป็น2ชนิด นะที่ที่1ประโยค2ส่วน ประโยค2ส่วนก็คือประโยคที่ประกอบไปด้วย บทประธานและก็บทกริยา นะ โดยประโยค2ส่วนนี้ จะต้องได้ใจความสำคัญ นะจะต้องฟังดูแล้วรู้เรื่องว่าเขาทำอะไร นะคือมีประธานกับมีกริยาอย่างเช่น นกบิน นะนกก็เป็นประธานของประโยคบินก็เป็นกริยาของนกที่กำลังกระทำอยู่ ฟังแล้วรู้เรื่องไหมครับนกบินรู้เรื่องนะครับมีคนฟังไม่รู้เรื่องไหมครับว่า ไม่รู้ว่านกกำลังทำอะไรนะนกก็คือนกบินอย่างนี้ นะครับ ก็ฟังดูแล้วรู้เรื่อง ก็ไม่ต้องมีกรรมมารองรับกริยา ตัวนี้ อย่างนี้ก็ได้ นะ ต่อมาไปข้อ2ประโยค3ส่วนก็คือประโยคที่ประกอบไปด้วย ประธาน นะบทประธานบทกริยาแล้วก็บทกรรม เช่น ฉันกินข้าว ฉันก็เป็นประธานของประโยค นะกินก็เป็น บท กริยาของประโยค ข้าวก็เป็นบทกรรมของประโยค นะประโยคที่ครูยกตัวอย่างมาทั้งสองประโยคนะเบื้องต้นนั้นเป็นประโยคที่ไม่มี บทขยายเลยสักอันหนึ่ง นะครูยกตัวอย่างว่าฉันกินข้าว ถ้าครูบอกว่าฉันกินข้าวบูด นะคำว่าบูด ก็เป็นบทขยายของข้าวใช่ไหมที่บูด ดังนั้นข้าวเป็นกรรม ของประโยคคำว่าบูดก็จึงเป็นบทขยายของกรรมนั่นเอง นะ บทขยายจะอยู่ ข้างหลังของคำที่มันขยาย นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของประโยคกัน นะ ประโยคที่1นกบิน นะ นกบิน นกก็เป็นประธานของประโยค บินก็อยู่ในภาคแสดงก็เป็นกริยาของประโยค ประโยคว่านกบินนี้ ก็เป็นชนิดของประโยคชนิดใดครับนักเรียนประโยคสองส่วน อย่างนี้ นะครับ ไม่มีบทขยายใดทั้งสิ้น นะฟังดูแล้วรู้เรื่องทันทีนกบิน นะ ฉันนอนก็รู้เรื่องใช่ไหม นะต่อมา ฝนตกหนักมาก บางคนบอกว่าประโยคดูยาวนะ น่าจะมีกรรม น่าจะมีบทขยายนะ เรามาดูกัน ฝนตกหนักมาก ฝนก็เป็นประธาน ตกก็คือกริยา นะ ประโยคนี้จะบอกแค่ฝนตกเท่านั้นเอง นะ คำว่าหนักมากใช่กรรมไหม ไม่ใช่ นะ แต่เป็นส่วนขยายของอะไรครับ หนักมากคืออะไร ก็คือตกหนักมาก เพราะนั้นหนักมากก็เป็นส่วนขยายนะ ก็เป็นส่วนขยายกริยานะ ขยายคำว่าตก ดังนั้นหนักมากจึงอยู่ในช่องของขยายกริยานะ ดังนั้นฝนตกหนักมากนะ ก็เป็นอะไรครับ ก็เป็นประโยคสองส่วนเท่านั้นนะครับ อ้าว อันนี้ตัวอย่างประโยคนั้นกอไก่ตกไปนะครับ แต่ว่าข้างในนั้นมีนะครับ ไม่เป็นไร ต่อมาประโยคที่3ครับ น้องของฉันนอนหลับ น้องของฉันนอนหลับ ประโยคยาวอีกแล้ว บางคนจะเดาทันทีว่าต้องเป็น3ส่วนแน่ มันยาวนะ ต้องมีครบแน่ เรามาดูพิเคราะห์พินิจกันว่าเป็นอย่างไร น้องก็เป็นประธานของประโยคนะ ประโยคนี้ประโยคหลักก็จะบอกแค่ว่า น้องนอนหลับนะ น้องนอนหลับ ส่วนของฉันเป็นส่วนขยายของประธานนะ น้องของฉันเนี่ยเป็นประธานนะ ทำไมครับ นอนหลับก็เป็นกริยานะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จึงเป็นประโยค2ส่วนนะครับ ให้ต้องดูตามไปนะครับ ไม่ใช่เปิดลอยๆล่องๆไป ดูไม่จบมันก็จะงงนะครับ ต่อไปนะครับ ประโยคที่4 ก้อยอ่านหนังสือเก่ง เราก็มาดู ก้อย ประโยคหลักก็คือก้อยอ่านหนังสือ ใช่ไหม ก้อยเขาอ่านหนังสือนะ คำว่าก้อยก็เป็นชื่อคนก็เป็นประธาน กริยาก็ทำอะไรครับ อ่านนะครับ อ่านอะไร อ่านหนังสือ เพราะนั้น หนังสือก็จึงเป็นกรรม เพราะว่าโดนอ่านนะครับ อ้าว แล้วคำว่าเก่งเป็นอะไรครับ ไม่ใช่เป็นครูนะครับ เป็นอะไรครับ เก่งก็เป็นขยายกริยาว่าอ่านเก่งนะครับ ว่าอ่านเก่งมากนะ จะมาบอกว่าเก่งเป็นครูไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ประโยคที่5 ป้าซื้อปลาทูตัวใหญ่นะ ป้าซื้อปลาทูตัวใหญ่ นะประโยคหลักก็คือป้าซื้อปลาทู เท่านั้นเองนะส่วนตัวใหญ่ก็เป็น ส่วนขยายของอะไรอะไรที่มันจะตัวใหญ่ได้ป้าเหรอ ใช่ไหม เขาไม่ได้อยู่หลังป้านะเขาอยู่ตรงไหนครับตัวใหญ่อยู่หลังปลาทูเพราะนั้นเขาจึงเป็นส่วนขยายของปลาทูปลาทูเป็นกรรม เพราะนั้นคำว่าตัวใหญ่จึงเป็นส่วนขยายของ ปลาทูส่วนขยายกรรมนั่นเองนะครับป้าก็เป็น ประธานซื้อก็เป็นกริยา นะดังนั้นประโยคนี้จึงเป็นประโยคอะไรครับกี่ส่วน3ส่วนเพราะมีประธานกริยาแล้วก็กรรม นะครับอันส่วนขยายนี่เราไม่นับนะว่าประโยคเรามีแค่2ส่วนกับ3ส่วนนะที่เราเรียนตอนนี้ส่วนขยายเราก็นับรวมไปกับ ที่ก็ขยายใครก็นับรวมกับอันนั้นไปเลยนะครับ อ้าว พอจะเข้าใจไหมครับเรื่องของการแยกประโยค ต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูใบงานของเรา คุณครูจะให้ใบงานนักเรียนนะนักเรียนต้องแยกประโยคออกเป็นประธานกริยาแล้วก็กรรม นะไม่ต้องบอกครูว่าเป็น2ส่วน3ส่วนอะไรนะแค่แยกประธานกริยาให้ครู นิดหนึ่งแค่นั้นนักเรียนลอกลงไปในสมุดเลยนะครับแล้วก็ ทำการถ่ายรูปส่งครูให้เรียบร้อย นะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมา ทบทวนกันนิดหนึ่งแล้วคุณครูก็จะทำการสอบ ท้ายบทเรียนในเรื่องของประโยคนะครับให้นักเรียนกลับไปทบทวนให้ดีๆเลยพรุ่งนี้เรามาเราอาจจะคุยกันเล็กน้อยก่อน นะ เล่นเกมกันนิดหน่อยแล้วเราก็ทำการสอบกัน นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับนักเรียนถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ กลับย้อนไปดูคลิปอีกครั้งนะครับให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องประโยคนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอจบการสอน วิชาภาษาไทยไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ